สวัสดีค่ะ พบกับ Marine Tarot กันอีกแล้วค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นการทำนายเกี่ยวกับเรื่องการงานการเงินนะคะ ของชาวราศีพฤษภ ในเดือนกุมภาพันธ์ 2564 นี้นะคะ ค่ะ ชาวราศีพฤษภก็คือท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ 21 เมษายน ถึงวันที่ 21 พฤษภาคมค่ะ การทำนายเกี่ยวกับเรื่องการงานนะคะ เราจะแบ่งการทำนายออกเป็น 3 ช่วงนะคะ ช่วงแรกจะเป็นคำทำนายสำหรับคนที่ทำงานประจำนะคะ ค่ะ แล้วก็ช่วงที่2นะคะ จะเป็นคำทำนายสำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัว หรือว่าทำอาชีพอิสระนะคะ แล้วก็ช่วงที่3นะคะ จะเป็นคำทำนายสำหรับคนที่ว่างงานนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าในเดือนกุมภาพันธ์ 2564 นี้นะคะ คนที่ทำงานประจำนะคะ ชาวราศีพฤษภเป็นอย่างไรนะคะ คุณได้ไพ่4เหรียญค่ะ ไพ่10ดาบค่ะ แล้วก็ไพ่ Temperance นะคะ เดือนนี้นะคะ ชาวราศีพฤษภนะที่ทำงานประจำนะคะ คุณค่อนข้างที่จะเหมือนคุณมีความกังวลนะ คุณมีความกังวลเกี่ยวกับงานที่คุณทำอยู่อ่ะ คุณกลัวที่จะเหมือน ถูกเลิกจ้าง หรือว่ากลัวนะคะ อันนี้เป็นความกลัวของคุณนะคะ กลัวที่จะเหมือนว่าตำแหน่งนี้จะโดนเปลี่ยนแปลง หรือว่าจะต้องโยกย้ายตำแหน่งอะไรเงี้ย คุณก็ไม่อยากจะเปลี่ยนนะคะ เดือนนี้คุณทำงานหนักมากค่ะนะคะ เพื่อให้เห็นว่าคุณมีผลงานตรงนี้เนาะ ชาวราศีพฤษภ แต่ว่า ให้ระวังนะคะ ระวังสุขภาพนะคะ เพราะคุณทำงานหนักเกินไปนะคะ ทำให้คุณเนี่ยมีโอกาสที่จะป่วยเพราะงานนะคะ หรือว่าพักผ่อนไม่เพียงพอได้นะคะ คุณต้อง ดูแลสุขภาพด้วยนะ จริงๆคุณก็พยายามอยู่นะ มีไพ่ Temperance นะ คุณพยายามที่จะใช้ชีวิตนะคะ กับการงานนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างในที่ทำงานเนี่ย ปรับให้สมดุลกับชีวิตคุณ แต่ว่าเหมือนกับว่าเดือนนี้คุณก็ยัง ทำไม่ค่อยได้ คุณห่วงงานนะคะ ชาวราศีพฤษภคุณก็เลยทำเยอะเลยนะคะ ก็เลยอาจจะป่วยนะ ค่ะ จบคำทำนายนะคะ สำหรับคนที่ ทำงาน ประจำนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ สำหรับคนที่ ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ ได้ไพ่2เหรียญค่ะ ไพ่2ไม้เท้านะคะ 10ถ้วยค่ะ เดือนนี้นะคะ ชาวราศีพฤษภที่ทำธุรกิจส่วนตัว หรือว่าอาชีพอิสระนะคะ เดือนนี้นะคะ คุณค่อนข้างที่จะ เหมือนกับว่าต้องหมุนเงินนะคะ ในร้านของคุณในกิจการหรือว่าสิ่งที่คุณทำอยู่คุณต้องหมุนเงินนะคะ แล้วงานก็ค่อนข้างที่จะเหมือนต้องทำหลายอย่างนะคะ ถ้างานที่คุณรับลูกค้ามาคนที่ทำอาชีพอิสระอาจจะต้องเหมือนว่าแก้งานบ่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ส่งไปเหมือนจะผ่านก็ยังไม่ผ่านง่ายๆค่ะนะคะ เดือนนี้เหมือนคุณจะมี มองหาลู่ทางใหม่ๆนะคะ มองเห็นช่องทางใหม่ๆเนี่ยหรือว่าเข้าไปเริ่มดูธุรกิจหรือว่าดู งานที่คุณมองนะคะ มองเห็นแล้วก็แต่ว่าเป็นงานที่คุณยังไม่เคยเข้าไปทำนะคะ เป็นหรืออาจจะงานที่เกี่ยวข้องกับ ต่างชาตินะคะ ถ้าไม่ต่างชาติก็เป็นงานที่แบบแปลกใหม่เลยที่คุณยังไม่เคยจับยังไม่เคยทำนะคะ แต่คุณมองเห็นแล้วแหละ มองเห็นโอกาสว่าโอเคมันน่าจะดีนะคะ เดือนนี้อาจจะต้องเกี่ยวข้องกับคนในครอบครัวนะคะ งานการนะคะ อาจจะต้องมาเกี่ยวข้องกับคนในครอบครัวหรือว่ามีคนในครอบครัวช่วยเหลือคุณนะคะสำหรับเดือนนี้ค่ะ จบคำทำนายสำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวหรือว่าทำอาชีพอิสระ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะ ว่าคนที่ว่างงานนะคะ เดือนนี้จะเป็นอย่างไร เดือนนี้ได้ไพ่6เหรียญค่ะ ไพ่5ดาบค่ะ แล้วก็ไพ่ราชาถือเหรียญนะคะ เดือนนี้นะคะเหมือนว่าคุณนะคะ จะเข้าไปขอความช่วยเหลือนะคะ จากใครสักคนนะคะ แล้วเขาก็เหมือนไม่ได้ช่วยคุณเต็มที่นะคะ หรือว่าคุณอาจจะรู้สึกโดดเดี่ยวนะคะ คุณพยายามที่จะหางานนะคะ หรือว่าพยายามหาอะไรทำเนี่ย แต่ว่าเหมือนกับมัน ค่อนข้างที่จะคิดคนเดียวทำคนเดียว หรือคนที่คุณไปขอความช่วยเหลือก็ยังไม่ช่วยคุณนะคะ เดือนนี้คุณรู้สึกแบบนี้เลยนะคะ น่าจะมีผู้ใหญ่เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะกับ เรื่องการงานนะคะ ที่คุณเข้าไปขอความช่วยเหลือนะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุดินนะคะ ชาวราศีกันย์มังกรหรือว่าพฤษภนะคะ หรือเป็นไปได้ว่าเขาค่อนข้างนิ่งมันเลยทำให้คุณเกิดความน้อยใจเนาะเดือนนี้ว่าทำไมแบบเราก็อุตส่าห์ไปขอความช่วยเหลือแล้วนะ แต่ว่าก็ยังไม่ได้คำตอบนะคะ หรือว่าดูเหมือนมันจะไม่เป็นไปตามที่คุณต้องการนะคะ ถ้ายังไงเนี่ย ถ้าช่วงเวลานี้ยังไม่เป็นไปตามที่คุณต้องการนะคะ สำหรับบางท่านที่รอคอยงานเนาะค่ะ Marine Tarot ขอเป็นกำลังใจให้คุณนะคะ ถ้าเดือนนี้ยังไม่ได้ก็เดี๋ยวเดือนหน้าก็ ลองใหม่นะคะ หาช่องทางใหม่ๆนะคะ ค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับคนที่ว่างงานนะคะ ค่ะ จบคำทำนายนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเรื่องการเงินนะคะ การเงินชาวพฤษภเดือนนี้ได้ เด็กถือเหรียญนะคะ ห้าไม้เท้าค่ะ แล้วก็ไพ่เก้าดาบนะคะ การเงินเดือนนี้มีเข้ามานะคะ ยังพอจับจ่ายใช้สอยได้นะคะ แต่ว่าต้องใช้อย่างระวังนะคะ ชาวราศีพฤษภนะคะ หรือถ้าใครที่มีครอบครัวอาจจะต้องมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับ เด็กในบ้านนะคะค่ะ เดือนนี้คุณค่อนข้างกลุ้มใจเหมือนกันแหละเรื่องการเงิน เพราะว่ามันต้องใช้แบบจำกัดต้องระมัดระวังในการใช้นะคะ อาจจะทำให้ใจร้อนมีปากเสียงกับคนในบ้านได้อันนู้นแบบไม่อยากให้ใช้แล้วเขาไปใช้อะไรอย่างนี้เนาะให้ระมัดระวังคำพูดนะคะ บางที มันก็ อาจจะต้องมีกฎระเบียบกันแหละในบ้านนะคะ ในครอบครัวนะ ว่าจะใช้ได้เท่าไหร่ แต่ว่าก็คุยกันดีๆนะคะ ให้ใช้คำพูดที่ดีต่อกันไม่งั้นก็จะเกิดการทะเลาะกันนะคะ เหมือนไพ่ห้าไม้เท้าเนี่ยค่ะ แล้วคุณก็ต้องมากลุ้มใจอีกนะไหนจะกลุ้มใจเรื่องเงินไหนจะกลุ้มใจเรื่องคำพูดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยค่อยๆคุยกันนะคะ แล้วก็จัดสรรปันส่วนเนาะเดี๋ยวก็จะผ่านไปได้เองนะคะ ค่ะ จบคำทำนายนะคะสำหรับชาวราศีพฤษภเรื่องการงานการเงินนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์ 2564 ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ Marine Tarot ด้วย เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปต่อๆไป ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ